แล้วไปไป
ขอบคุณค่ะ
โอ้ถุงใหญ่เลยคนนี้เอา
วันจันทร์
เออ
มีของด้วย ก็สิเป็นมีกระของด้วย มีกระของด้วย มาดูมีของด้วย มาม่า เห็นไหมมีมาม่า
มาแล้ว มาแล้ว
มามามา ยังเข้ามา
ขอบคุณค่ะ
ไปเราได้มันนะ
มา
ครับ ขอบคุณครับ
เอาอีกไหมไม่เอา
เอาไหมนี่ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาเหรอ
ฮะ
ไปยังไม่ได้
มีใครยังไม่ได้ไหม
ไปยังไม่ได้
มามามา
มารับขนม ไป
เฮ้ย
ครับเอาด้วยนะ น้องปูนวันที่ 4ก็อยู่
ผู้ใหญ่ด้วย
พูดด้วยเลย
ไป
ของนี้ไง
ครับเอาด้วย
มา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 เดินเข้ามาข้างหน้าเลยครับคุณมาข้างหน้าเลย
ไปข้างหน้าลูกไปข้างหน้า
ครับ
ครับก่อน
ผู้ใหญ่มาหยิบเอาเลยคันนี้
เอาไปไปเอาค่ะ บ่ฝากไว้นักเรียนนี่ยังบ่มาบ่อยู่ครู
ว่าไปอยู่
บ่ฝากไว้นักเรียนผู้ยังบ่มา
น้อยนั่นดิ ได้แล้วบอก
เจอกันวันจันทร์นะครับ
ไม่ได้เป็นของมาม่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหยิบมาแม่อันไม่ออกนะ
งานของพ่อมัน
มีใคร
เอาอย่าเสียน้ำใจค่ะ
เอาเลยครับเด็กไม่มาก็ถือว่าสละสิทธิ์ คนไหนไม่มาถือว่าสละสิทธิ์
สละสิทธิ์ สาธุสาธุ
มีไม่เอาเหรอ
เอาอยู่ตรงไหน
แม่หมายถึงเอาไปใส่ตะการรถแม่
หล่นแล้ว
เอาไปใส่ตะการรถคุณคะ
นักเรียนบัดบ่มาเนาะวันนี้เขาวันศุกร์
มันนั่นครับมันส่วนใหญ่ก็ว่ามือหนึ่งเลยพากันไม่มาครับ
ก็ได้
ปกติก็20 คนพอดีครับ
โอ้
เอารถเอารถ
แต่วันนี้นะมาแค่8
มาจิตแล้วใครจะเอาก็เอา
จ้า
หายไป 12 คน
อย่าไปยืนใกล้มดแดงค่ะ
ตั้ง12
แล้วยาน้ำนะครับอาจารย์นี่เลยครับเนี่ย
แถวพนมมือแล้วก็ยาน้ำเด้ออุทิศให้ ผู้ตาย
นั่งลงเด็กๆนั่งลงค่ะลูก นั่งลงพนมมือ
จานลองมาให้แม่พ่อ เอาเพิ่นเอาแล้วขนมนี่
เอาไว้
เล่นตัวดีบ่ อันยาโค
เน่รถมันเลย
เออซื้อแล้วซื้อแล้ว
ตัวนี้เลยมันบ่
ส้ม
วันที่ 1พอดีดิ
นางส้มเพิ่นถามอยู่ส้ม
อ่ะ ส่งไป เอาปีให้ตัวน้อยนี่ ตัวน้อยนี่ นั่งดีๆ แม่นะ เอาเลยตามสบาย
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินาสะตุ สัพโพ ติสัพพะติยัง ปะติทัสสะ รัง โน โว สุนันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อายัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อายัมภะทันตา สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
ตาที่ตนเขาได้เขาตาย น้อย ครูกอดเด็กน้อยไว้ออกประตูบ่ได้
ครูกอดกับเด็กน้อยอมรู้อมล้อมอยู่ศพนะ โอ้ย เนาะ ใจใจข้า
น้องหนูมาแล้ว